เราคุยกันให้ได้จริงๆอ่ะลองใส่ blocking ให้ครูดู ครูเปิดเพลงให้ ครูเอ๋ชอบห้องนี้จัง เพลงไหนลูกต้องไปอีกขึ้นหน้าป่ะอันนี้ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่ะเตรียมตัวนะโทษค่ะ ไป
จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนทำให้ฉันมีเธอและฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย
ถ้าหากเธอร้อนก็บอกฉันเธอเผื่อว่าหนาวก็บอกกันผ้าห่มจะหนาแค่อยากจะแพงไม่เป็นไร มีเธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน
ไม่ต้องพยายามสนุกมาริว จริงกว่านี้ค่ะ
ฉันยังไม่ไปไหน
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตัก
โอเคครับผม
แป๊บนึง
เอานั่งมาค่ะนั่ง
คือ เพลงนี้มันแบบว่า มันมันจริงๆแล้วมันแบบว่า เมื่อกี้นี้ทำให้ผมแบบรู้สึกกับครูว่ามันแบบ มันไม่ใช่แบบแค่แบบว่า มันทำให้ผมนึกถึงอะไรสักอย่าง
อือฮึ อะไรสักอย่างคืออะไรนะ
ไม่รู้ว่าผิดหรือเปล่านะครู
อือฮึ
มันทำให้ผมนึกถึงใครบางคน
อือฮึ อือฮึไม่ผิดเลย ไม่ผิดเลยลูก ครูครูเอกครูเอกบอกเราไงว่าเพลงอ่ะ มันเป็นความรัก รักอะไรก็เหมือนกันมันแทนค่ากันได้เสมอ มันแทนค่ากันได้ตลอดเวลา นั้นในแว็บในแว็บหนึ่งที่ถ้าเราถ้าเราจะจริงกับความรู้สึกตัวเองขนาดนั้นนะมันไม่แปลกหรอกถ้า ถ้าคนที่เรามองเห็นบนเวทีอาจจะไม่ใช่เบนก็ได้ หรือคนที่เบนมองเห็นบนเวทีอาจจะไม่ใช่มาริวก็ได้ แต่จริงแต่ในความเป็นจริงคนดูก็ไม่ได้คาดหวังนะให้เราจะต้องจริงขนาดนั้นแต่ว่า ถ้าเพลงมันพามาริวได้ขนาดนั้นจริงแสดงว่ามาริวอยู่กับเนื้อเพลงจริงนะไงเมื่อกี้ ทำไมมันถึงเพิ่งมาเป็นวันนี้ทำไมมันถึงเพิ่งจะรู้สึกวันนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้อยู่กับเนื้อเพลงอะเราไม่ได้อยู่กับเรื่องราวจริงๆเรามัวแต่เออนู่นไอ้นี่ไอ้นั่นวิ่ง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 เป็นเป็นมอเตอร์ไซค์แว้นอะเนี่ยวันนี้มันจำเป็นต้องวิ่งไหม จำเป็นไหมมาริวเดินเข้ามามาริวก็จับหน้าเบนโดยที่มาริวไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่เห็นมีใครต้องมาบังคับมาริวเลยว่าอ๋อพี่มันเป็นแฟนกันนะมันต้องทำอันนี้นะ มาริวข้ามอันนั้นไปแล้วอะเมื่อกี้ มาริวข้ามไปแล้วอะ เพราะว่าอะไรเพราะเราอยู่กับกับสิ่งที่เรากำลังร้องอยู่ไง แล้วเราก็รักเพื่อนแล้วเราก็จับเพื่อนก็จับหัวมาริวเงี้ยมา ไม่เป็นไรอะ เงี้ยมันก็เป็นการแสดงออกซึ่งสื่อสารออกไปให้มันให้มันตรงกับเพลงที่เราร้อง แต่มาริวต้อง ต้องบริหารอารมณ์ตัวเองดีๆนะลูกเพราะมันไม่ใช่เศร้านะเพลงนี้
ผมผมผมก็ถึงถามว่ามันมันผิดไหมดูดิ
ไม่ไม่มันไม่ผิดที่มันจะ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 รืนขึ้นมาลูกมันไม่ผิดที่มันจะปะทุออกมาแต่ทีนี้เรา เรา เราเก็บมันเอาไว้ดิไอ้ความรู้สึกแบบนี้ ว่าเราไว้ว่ามันพาเราไปหาตรงนั้นได้ยังไงคำว่าอะไรทำให้เรารู้สึก
คิดถึง คิดถึงอ่ะ ผม จริงๆเพลงนี้มันแบบว่าบางทีมันก็มันก็ตรงเลยอ่ะครู
เข้าใจ คิดคิดถึงเวลาที่มีความสุขนะปะ เคยรู้ว่าเวลาเราคิดถึงใครมันจะรู้สึกเสียใจแต่ว่า เปลี่ยนความรู้สึกตัวเองให้มันเป็นความสุขด้วยการนึกถึงนึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุข เรายิ้มให้ได้เพลงนี้นะเบนด้วย ยิ้มไม่ยิ้มไม่ได้เลยเพลงนี้ จริงไหมเมื่อกี้ตอนที่เรานั่งกันอยู่สองคนอะ ยิ้มตลอดเลยยิ้มกันตลอดเวลาเลยอะ เออ มันไม่มีอะไรเศร้าเลยลูกเพลงนี้ ไม่มีอะไรต้องคิ้วขมวดเนี้ยไม่ได้ อยากพูดอะไรบ้าง พูดไม่ได้ใช่ปะเออ
จะบอกแล้วว่าคิดถึงอ่ะ
อืมเขาคงดูเราอยู่แหละเขาคงรู้ละ เข้มแข็งลูก ปล่อยมันออกมาบ้างก็ได้ลูกอะไรที่มันอยู่ข้างในตัวเราทั้งคู่เลยนะ เกิดจะบอกให้นะ การการการที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ในอยู่ในที่ที่มันแบบ อยู่ในสายตาของประชาชนอะ มันไม่ใช่แค่เฉพาะในบ้านหลังนี้เกิดจะบอกให้ทุกวันนี้เด็ก เอ เอฟ รุ่นเก่าๆที่เคยสอน มันก็ยังกลับมาหาครูเอ๋ด้วยเรื่องเดิมๆ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเลือกแล้วที่เราจะเข้ามาอยู่ใน ที่ที่เป็นคนของประชาชนเราเลือกแล้วที่เราจะเปิดเผยชีวิตเราในทุกแง่มุมให้คนได้รู้ เพราะฉะนั้นเราต้องครูเอ๋ชอบสอนนักเรียนอย่างนี้ค่ะว่าคนเป็นศิลปินน่ะมันต้องแก้ผ้าให้คนเห็นได้ แล้วมันต้องคิดว่านั่นน่ะคืองานศิลปะ ว่านั่นน่ะคือคือการคือการทำ ทำงานบันเทิงเพราะเราเลือกแล้วว่าที่เราจะมารับค่าตอบแทนจากคนดู คนดูคือนายจ้างของเรา แล้วก็เอกเข้าใจมาในในในมุมนี้ว่าบางทีเรามีเรื่องอะไรบางอย่างที่เราแบบอึดอัดแล้วเราไม่สามารถที่จะแบบ พูดออกมาให้คนทุกคนได้ยินเราได้ แต่มาริวก็ต้องเข้าใจว่ามาริวก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน เรียนรู้ที่จะเก็บมันไว้ในจุดจุดหนึ่งที่มันไม่ทำให้เราทุกข์ สมมุติว่าถ้ามาริวอยู่ในบ้านหลังนี้จนสามเดือนจนสิบสองวีมาริวอยากอยู่ปะ มาริวตอบครูดิ
อยากอยู่แล้วครับ
เออ อยากอยู่นะครับครูแปลว่าอะไร
บอกไม่ครับผมว่ามันก็อยากอยู่ครับครู อยากอยู่อยากอยู่แหละเข้ามาที่นี่ก็ต้องอยากอยู่ให้ครบนะครับ
เข้าใจใช่ปะ เพราะฉะนั้นเราเลือกแล้วใช่ไหมว่าเราจะมาทำอะไร เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา เวลาที่เราคิดอะไรรู้สึกอะไรอ่ะบางครั้งเราไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้แต่เราก็ต้องเรียนรู้ว่า เราจะ เราจะ balance สิ่งที่มันเป็นชีวิตส่วนตัวของเรากับสิ่งที่เป็นหน้าที่เรายังไง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะมันมีคำคำหนึ่งทั้งคู่เลยฟังไว้นะ การกลัวดูไม่ดี กูเห็นมีความรู้สึกว่า มาริวยังมีคำว่ากลัวดูไม่ดีอยู่เวลามาริวทำอะไรไม่ว่าจะเป็นเกรงใจครูไม่ว่าจะเป็นทำโน่นทำนี่ทำนั่นอะไรบางอย่างเพื่อเอาใจใคร จำไว้นะอย่าทำอะไรเพื่อที่จะกลับให้ตัวเองดูดี ทำอะไรที่มันจริงนั่นแหละ มาริวต้องอยู่ในวงการเบนต้องอยู่ในวงการนี้อีกนานเราเราต้องคิดอย่างนี้ว่าเราต้องอยู่ในวงการนี้อีกนาน ถ้าเราเป็นตัวเราไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เวลาเราอยู่ในวงการนี้แล้วเราจะอยู่ได้ยังไง เราจะอยู่ได้ยังไง เราต้องเป็นตัวเราร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ได้ เป็นตัวเราในแบบที่เปิดเผยต่อสาธารณชนได้ อืม ครูรู้ว่ามันอึดอัดโอ้นะ ทุกคนแหละอึดอัดหมดอะ อยากอยู่ก็อยากอยู่อยากออกก็อยากออกก็ใช่ว่ามันเป็นอารมณ์แบบเนี้ยคืออยู่ก็อยู่อยู่ก็อึดอัดออกไปก็ไม่เอาอะอยากเอาแต่ว่า แล้วไงอะเราเลือกแล้วไม่ใช่เหรอใช่ปะ เราเลือกแล้วอะมันไม่ใช่แค่ในบ้านนะคะที่แฟนตาเซียลูกออกไปข้างนอกบ้านหลังเนี้ยมันก็คือโลกใบเดิมนี่แหละแต่มันขยายใหญ่ขึ้น เราจะอยู่กับมันยังไง สมมุติว่าถ้ามาริวอยู่ในอารมณ์เนี้ย แล้วมาริวต้องขึ้นไปร้องเพลงอยู่บำรุงมันยิ้มล่าเริงสดใสอะ ห้าสี่สามสองหนึ่งสปอตไลท์มามาริวทำได้ปะ ทำได้ปะ
ต้องทำได้ครับ
เออ
มันพอมัน ทั้งวีผมยอมรับผมไม่ได้อยู่กับเนื้อเพลงไม่ได้เข้าถึงเลยอะพอ พอมาเข้าถึงมันก็รู้ว่าว่าเออ มันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
แล้วรู้ไหมว่า
คือเป็น
นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป เพลงเพลงนี้มันจะไม่ใช่เพลงอยู่บำรุงในแบบที่มันเคยเป็นมาก่อนเลย มันจะเป็นอยู่บำรุงในเวอร์ชั่นของเบนกับมาริวจริงๆเพราะมันถูกถ่ายทอดออกมาจากตัวเราจริงๆเพราะว่าเราพูดมันออกมาจากความรู้สึกเราจริงๆมันจำไว้นะเวลาเขาแต่งเพลงมาเพลงหนึ่งอะมันคือ music and lyrics music คือดนตรี lyric คือเนื้อร้อง ซึ่ง มันไม่มีอะไรตายตัว มันอยู่ที่คนเล่าเรื่องว่าจะเล่ามันออกมายังไงผ่านประสบการณ์ชีวิตของเราในเรื่องไหน เพลงนี้มันสัมผัสเบนยังไงบ้างลูกอยู่บำรุง
มีร้องให้เขานะครับ
เขาคือ
มาเร็วนี่นะ
เออก็ลองให้เขาเลยลูก ลองให้เขาก็ลองให้เขาจริงๆ ไม่เสียใจใช่ไหมที่เขาที่เขาไม่ได้นึกถึงเรา
ไม่ครับไม่ได้คิดอะไรมันรู้อยู่แล้วว่ามาริวเป็นคนทำหน้าที่ของครอบครัว
เออ
แต่ไม่ใช่ว่าคือผมว่าเห็นข้อดีของเบนซ์กับครูแต่ มันแวบหนึ่งที่แบบ
เข้าใจกูรู้
มันมันแบบ พอมันเนื้อมันพอแบบเราเข้าถึงเนื้อจริง เฮ้ยมันก็เหตุการณ์ที่เราไอ้นี่
มันพาเขาผลุบเข้าไปไง แต่ครูเอ๋เชื่อมมากเลยนะเมื่อกี้เนี้ยครูเอ๋ว่ามาริวอยู่กับเบนนะ มาริวร้องให้เบนนะ
แต่ไอตอนแรกอะอยู่กับเบนซ์นะครับเพราะว่าผมที่มันผมไม่สบายมันไม่มีเสียงนี้
เออ อืมอืม อืม
แต่พอเดินมาเมื่อกี้นี่มันแบบ มันทำให้ผมแบบคิดถึง
อืม
ไม่เอาแล้ว
เปลี่ยนเรื่องตกตกลงว่า blocking เหมือนเดิม หรือเปล่า
ก็ก็กะจะทำให้เหมือนเดิมไปเสี่ยงไปครับอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวคอมเมนต์คงพูดเอง
เพราะอะไรอ่ะ แล้วเรา happy ไหมล่ะ
ผม happy นะครับเพราะว่ามันจะ มันในเชิงที่แบบว่าครูครูเขาตีมาแบบว่าเฮ้ยเราสองคนกำลังจะไปออกงานกันแต่ว่าเหมือนเรามาสายกันแล้วพอแบบเราก็
อ๋อ
เสร็จเสร็จเรียบร้อยเราออกไปร้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เมื่อกี้นี้มันไม่เหมือนเดิมนะมาเร็ว เพราะว่าตอนแรกที่ที่เราเล่นกันอะมาเร็วไม่ได้จับหัวเบนอะไรเลยนะไม่ได้แบบ จับหน้าหรืออะไรเลยไม่ได้แบบเฮ้ยไม่แกไม่สบายเปล่าเป็นแล้วอะ คือที่มันมาสายมันอาจจะท้องเสียก็ได้มันอาจจะไม่สบายก็ได้ เออ
อืมใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออมัน มันก็น่าจะเชื่อมโยงกันได้
อืม
แล้วก็ที่เหลือมันอยู่ที่ก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของกรรมการกับคนดูว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ นำกลับมาปรับปรุงเอาแล้วกัน
เพลงนี้มันมันไม่ได้สนุกไปวันๆเรื่อยเปื่อยนะลูก ใช่ปะ
ใช่
ไม่งั้นมันไม่มาร้องไห้อย่างเงี้ย มันมีความผูกพันอยู่พี่ว่านเป็นคนที่แต่งเพลงพ่อเอ๋รักพี่ว่านมากเลยเคยทำงานกับว่านแล้วแบบ เขียนสมุดโน้ตให้เขาเลยอะว่าแบบป่วยปลื้มเขามากเขาเป็นเด็กที่แบบมีความละเอียดอ่อนจริงๆมาเร็วกับว่านมีความคล้ายกัน ความดื้อๆตอนอยู่ในบ้านแล้วก็แบบชอบแต่งเพลงอยู่กับกีตาร์มีอารมณ์สุนทรีรักแม่รักครอบครัว มีความอะไรคล้ายๆกันอยู่ตรงนี้เยอะมากเลย นะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเป็นอย่างเงี้ยครูว่าครูว่ามันดีนะ ที่เราที่เราไม่ต้องเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเองนะลูกไม่ต้องกลัวว่าใครจะมองเรายังไงหรอกเป็นผู้ชายเจ้าน้ำตาแล้วไง คิดถึงเขาแล้วยังไงเฮ้ย มันเป็นตัวผมอะครับมันเป็นแบบเนี้ยคนจะรักผมที่เป็นผมไหมอะ ครูเอกจะครูเออครูเอกจะจะครูเอกสอนเด็กเรียนครูเอกก็ไม่ได้เลือกครูเอกจะต้องแบบเฮ้ยรักคนนี้เพราะคนนี้มันขยันกว่าไหมเด็กทุกคนมันมีมุมที่แบบมันจะต้องสอนหมด แต่เราแต่เราต้องรักตัวเองก่อนคือเราต้องเป็นตัวเราร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ในบ้านหลังนี้ได้คุณออกไปข้างนอกคุณสบาย สบายเลยนะ เพราะว่าไม่ว่าใครจะถามอะไรคุณ อ้าวคุณเป็นไปคุณไปดินเนอร์กับสาวคนนี้หรอครับเราก็ต้องอ๋อไปเขาทำไม <laughs> แต่ว่าคือมันทุกอย่างมันพูดได้หมดอ่ะมันไม่มีอะไรหรอก โอเคยังลูก
โอเคแล้วครับ
ยิ้มก่อน เฮ้
โอเคแล้วครับโอเคแล้ว
โอเคไหมดี
อะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยแหละคนราศีนี้เป็นอย่างนี้แหละ
ดึงไปดราม่าทำไมเนี่ย
ดึงไปดราม่า
เออ
ไม่ได้เกิดวันอะไรอ่ะ
วันจันทร์ครับ
เกือบแล้วเสียวเกิดวันอะไรศุกร์อังคารใช่
คานครับ
เรียกว่าเกิดวันเสาร์เหมือนกันถึงจะบ้าตาย เอายังทำให้คุณดูรอบหนึ่งเนาะ พอไหมลูก ยิ้มก่อนลูก เฮ้ยอย่าไปอยู่กับอะไรนานมาเร็ว
ครับครับ
เฮ้ยจริงๆอย่าไปอยู่กับอะไรนานเราเราคิดถึงเขาก็รู้ว่าคิดถึงพอละ เพลงนี้เรากำลังจะต้องทำหน้าที่ของเราแล้ว
ร้องไห้บ่อยมากเลยอยู่ในบ้านเนี่ย
ปกติก็ขี้แงใช่ไหมล่ะ
ไม่ผมอยู่ข้างนอกผมจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบร้องไห้นะไม่ชอบแบบให้ใครแบบมาเห็นน้ำตานะอยู่ที่นี่แบบ
ซีนมันเยอะซีนมันเยอะ
อะไรวะเนี่ยแล้วผมไม่เคยดู เอ เอฟ ด้วยแล้วเขาก็บอกกันว่า เอ เอฟ เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวร้องไห้ แล้วเข้าไปไหม
แสดงว่าไม่เคยเห็นครูมาก่อนเลยเหรอ
ไม่เคยผมไม่เคยดู
ไม่เคยเห็นครูครั้งแรกคือวันจันทร์เลยเหรอ
ใช่ผมผมอย่างไอเนี้ยมันรู้จักพวกสไตล์ไอคอนที่เข้ามาหรือว่าใครที่เข้ามาอย่างเงี้ย เฮ้ยพี่คนนี้คนนี้ใครวะพี่คนนี้ไงที่เขาเป็น เอ เอฟ นี้ เอฟ นี้พี่คนนี้ไงครูคนนี้ไงที่เขาเข้ามาสอนเข้ามาเลยใครไม่รู้จักผมไม่รู้จักเลย
แล้วมาเองก็ว่าว่าเรามาประกวดอะไรเงี้ยไม่รู้จักเอง
เอาจริงๆแล้วอ่ะผมเป็นนักแสดงเป็นพวกเอ็กต้าอะไรอย่างเงี้ยครูแล้วคือผมว่าแบบผมก็เป็นเด็กโมแต่ก่อนอ่ะแล้ว
อืม
ก็โดนโมหลอกนู่นนี่นั่น
โดนโมหลอกด้วย
อืมแบบ
หน้านี้ไม่น่าโดนหลอกได้นะน่าจะโดนหลอกมาเดทมากกว่า
ดองงานดอนอะไรอย่างนี้แล้วก็
ไปต่อยเขาอยู่แล้วแหละ
แล้วก็ มันก็ไม่ก้าวหน้าสักทีอ่ะแล้วคราวนี้ผมก็รู้ว่าตัวเองร้องเพลงได้เพราะแต่ก่อนเล่นดนตรีตามร้าน
อ่า
ก็เลยว่าชีวิตมันไม่มีอะไรเสียแล้วอะ แล้วผมเป็นคนที่ขี้เกียจรอมากครับผมจริงๆนะผมเป็นคนขี้เกียจจริงๆนะ
แจนคนใจร้อน
ใช่ใช่
ขี้เกียจรอหรือขี้เกียจอะไร
คือใจร้อนนั่นแหละคือต้องคิดในภาพผมเคยไปเดี๋ยว
อ๋อ
The
เอาตื้อ
The wow the wow
ตื้อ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 
ไปมาครั้งหนึ่ง
เป็น the wow
เออแล้วโหคนโคตรเยอะเลยผมก็เลยเหมือน
เออ
เอ เอฟ เลยผมก็เลย
เออ
กลับเลย ไปเดินจตุจักรเลยแล้วพอนี่แบบ
อู้
เออ
อันนี้นั่งรอได้ออดิชั่น เอ เอฟ รอได้
มันไม่มีมันเหมือนแบบว่าชีวิตมันแบบ เราชอบด้านนี้แล้วถ้าเราไม่ตั้งใจสักครั้งนึงอ่ะ ให้แม่งรู้ไปเลยว่าได้ไม่ได้
อืม
แล้ววันนั้นอ่ะตั้งกาปลุกไว้ตีห้า ตื่นเจ็ดโมง <laughs> ปึ๊บ ไม่ไปดีกว่าวะใส่บงใส่บาตรเรียบร้อยแล้วไม่ไปดีกว่าแล้วพักน้องรุ่นน้องโทรมาพี่อยู่ไหนเนี่ย พี่เพิ่งจะนอนเนี่ยพี่ถึงแล้วพี่เพิ่งจะนอนพี่ไปอาบน้ำเลยหนูใกล้ถึงแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ตื่นมาใส่บาตรด้วยเหรอ
หลังๆอะครูมันผมรู้สึกว่าชีวิตเอาจริงๆที่ผมใส่บาตรทำบุญเนี่ยว่าผมเจอเรื่องไม่ดีมากับตัวด้วยแล้วสอง ผมรู้สึกว่าคนเราอ่ะ มันอยู่ได้ไม่นานอ่ะเพื่อนผมไงผมเห็นเพื่อนผมหลายคนเลยในหมู่บ้านผมอะตายไปสี่ห้าคนแล้ว
เพราะ
บางทีก็อ่าอย่างล่าอย่างตอนแรกเลยครับเมาแล้วขับ
อืม
ไปชนท้ายรถสิบล้อแล้วน่าสงสารที่สุดคืออะไรมาครูคนผู้หญิงท้องอ่ะ
อืม
โดนไฟลวกแล้วเพื่อนผมอะไม้ไฟฟงอะไรเงี้ยแล้วหัวทิ่มแล้วไฟลวกหัว
โอ้ย
ตายอ่ะแล้วนั่นไม่เท่าไหร่ เพื่อนอีกคนนึง อยู่ดีมันก็แบบ เป็นโรคอะไรไม่รู้แล้วก็ไปตายโรงพยาบาลแล้วก็อีกคนนึงที่เห็นหลัดๆก็ กินยาตายมั้งหรืออะไรคือมันตายกันเยอะผมก็เลยแบบ
เออ
ชีวิตมันอยู่ไม่นานอ่ะ
ผมไม่จะตายมั่งเนี้ย
ไม่ผมไม่ใช่อย่างนั้นผมหมายถึงว่าแบบชีวิตมันแบบ มันอยู่ไม่นานแล้วเราเราควรที่จะทำดีผมทำไม่ดีมาก่อนไงสมัยก่อน เออผมทำไม่ดี
ทุกวันนี้ก็ยังกระดีนะนี่
ฮะ
ทุกวันนี้ก็ยังกระดีนะนี่
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันก็คนเรา คือแต่ก่อนผมไม่ใช่คนที่แบบตื่นขึ้นมาใส่บาตรไม่ ไปวัดนี่คือร้อนอ่ะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบเดินห้างเดินอะไรเงี้ยเออแล้ว
นึกออกนึกออกนึกออก
แล้วหลังๆคือ
มีนึกออกด้วย
คือแบบ ทำบ้างเถอะวะ ชีวิตนี้แบบไม่รู้จะตื่นมาพรุ่งนี้จะได้ทำหรือเปล่า มีโอกาสก็ไปทำ
แล้วตอนนี้มีเป้าหมายอะไรในชีวิตเลยบอกกูดิ
จะดึงเขาดราม่าไหม
ไม่ถึงก็ดราม่า
เป้าหมาย
ขอคำเดียวเป้าหมายจะให้ร้องเพลงแล้วเร็วๆเดี๋ยวก็มาตามกันไป
เดี๋ยวดราม่าอีกทีตี
ผมอยากเป็น นักแสดงครับ
เอาไม่ร้องเพลงอ่ะ
จริงๆความหวังสูงสุดของผมเลยครับผมอยากเป็นนักแสดงผมรู้สึกว่าตอนผมเป็นเอ็กต้าคือผมแบบ ผมไม่มีค่าเลยนะ คือหมายความว่าในสายตาแบบพวกคนอื่นๆมองอ่ะคือผมโดนดูถูกมาด้วยครู แบบ
ชกหน้าเขาไปทีหนึ่ง
เดี๋ยวมึงก็เป็นได้แค่แบบตัวประกอบอะไรเงี้ยผมว่า
อืม
มันแบบแค้นอ่ะ
นี่ไง มาเร็ว อ่ะกูจะพูดอีกเรื่องเดียว แรงแรงถีบบางครั้งมันอาจจะทำให้เราเจ็บแต่ที่แท้จริงแล้วมันคือแรงผลัก อย่าให้มันเป็นแรงถีบเพราะมันจะเจ็บให้มันเป็นแรงผลัก ก้าวไปข้างหน้าด้วย positive energy ก็คือพลังงานด้านบวก คิดสิว่าอ๋อถ้ามันไม่มีคนด่าเราแบบนี้เราจะเราจะกลับตัวกลับใจเราจะคิดทำดีเราจะลุกขึ้นมาแบบ ตั้งใจอ๋อ การเอาชนะเป็นเรื่องดีแต่เราต้องมีแต่เราเราต้องไปด้วยพลังงานบวกลูกตอนนี้มาเร็วมีมีแต่พลังงานที่จะเอาชนะแล้วมันแข็งไปหมดเลยมาเร็ว มันกระด้างมาเร็วเข้าใจว่ากระด้างไหม เออมาเร็วรู้ไหมว่าเราเคยดูมาเร็วในบ้านสี่ปีก่อนที่เราจะเข้ามา คือไม่ชอบเด็กคนนี้เลย แต่ว่าเด็กคนนี้ aggressive แปลว่าอะไรวะก้าวร้าว ก้าวร้าวแล้วก็แบบตามแข็งมากมันไม่เห็นว่ามันจะแบบเปิดรับอะไรเลยมันไม่เห็นมันจะฟังครูมันฟังไหมเนี่ย ครูสอนมันเชื่อไหมเนี่ยมันทำทำไปงั้นอะ มันไม่เห็นว่ามันจะเอาจริงเอาจังทำอะไรเลยมันเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีเป้าหมายของเราชัดเจนว่า เราต้องการจะเอาชนะ อะไรสักอย่างหนึ่งและไอ้คนนั้นที่มันทำให้เราเจ็บใจมันฝึกนิสัยให้เราเป็นคนชอบเอาชนะ เราไปเลยเอาชนะทุกคนในโลกนี้เลยตอนนี้ เอาชนะทุกคนไปนึกดูดีๆเอาชนะไอ้นี่ด้วย เอาชนะครูด้วยเอาชนะทุกคนหมดเลย ใครพูดมาทางฉันไปทิศทางทำไมทำนี้ฉันจะตามอันนี้ ขวางไปหมดเอาชนะไปหมดเพราะว่าเราพยายามจะพิสูจน์ว่าฉันต้องชนะคนจะมาเหยียบจะมากดฉันไม่ได้ เลยแยกแยะไม่ออกแล้วว่าอะไรคือคำเตือนอะไรคือคำสอนอะไรคือการให้ความรู้ให้เราพัฒนาตัวเองมันมีแต่ว่า ฉันจะชนะอย่างเดียว ถ้ามาเปลี่ยนความรู้สึกการเอาชนะเป็นความพยายามพัฒนาตัวเองเฮ้ยถ้ามันไม่มีคำพูดแบบนี้ออกมาฉันต้องไปเขาพูดเสร็จแล้วเขาก็ลืมแล้ว เขาเอามีดปักชึกแล้วเขาก็ไปแล้วแกก็เอามีดมา เอามาสับตัวเองตลอดเวลาอ๋อมันดูถูกกูอ๋อมันดูถูกกูอ๋อมันดูถูกกู ใครกันแน่ให้ดูถูก ตัวแกดูถูกตัวเอง เขาเลิกพูดไปตั้งนานแล้วนี่เอามาพูดกับตัวเองอยู่ได้ เพราะเราสุดท้ายเราก็ไม่ภูมิใจในการเป็นเอ็กซ์ตร้าถูกปะ คำพูดนี้มันเลยมีผลกับเราถูกปะ เพราะฉะนั้นถ้าเราภูมิใจในการเป็นเอ็กซ์ตร้าของเรามันจะมีผลอะไรกับเราไหมล่ะ เพราะนั้นจริงๆทุกอย่างมันคือความทะเยอทะยานของเราอย่างเดียวเลย อย่าไปโทษคนอื่น
ครับ
คิดใหม่นะมาริว คุยอยากเห็นมาริวอยู่ในซีซั่นนี้นานๆ เพราะมาริวมี อยากเห็นอยากเห็นที่สุด
เพราะมันมีอะไร
ทุกคนแหละลูก
เพราะมันมีคะแนนน้อย
ทุกคนไม่รู้แกอย่ามาถามฉันอีนี่นะ ไปลุกขึ้นอีกเที่ยวหนึ่งเร็ว ชาพาฉันไปดราม่าออกทะเลอ่าวไทยแล้ว
ถ้าร้องอีกทีถ้าเดี๋ยวถ้าร้องอีกทีจะจะแย่งข้าวเย็นแล้วร้องแย่งข้าวเย็น
ถ้าร้องอีกทีหนึ่งเดี๋ยวอีนี่ร้องไห้ฉันจะกลับบ้านแล้วนะ
<laughs> สนุกมาดาม
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง
พูดพูดไม่ต้องร้อง
อากาศหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉันมีเธอและฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย
ถ้าหากเธอร้อนก็บอกฉันเธอเผื่อว่าหนาวก็บอกกันผ้าห่มจะหนาแค่อยากจะแพงไม่เป็นไร มีเธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน ฉันยังไม่ไปไหน
บอกกันก่อน
ให้ฉันได้ดูแลเธอ
บอกกันก่อน
ได้ไหม
แล้วค่อยบอกคนอื่น
นอนหลับ ได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉัน
ถอดเช็ดเธอรุ่งพลังนั้นไหมรังเกียจใช่ไหมนวดไหลให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี
จะร้องหรือไม่ร้องเอาไง
ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี
จัดยาให้ครบแล้วใช่ไหม
อย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้
เธอจำได้ไหมว่าเธอเคยทำเมื่อวันวานเมื่อวันที่ฉันไม่มีใครมีเธอเท่านั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีมือเธอจับเอาไว้
อืม พูดให้จริงกว่านี้มาเร็ว
เอาความอ่อนล้าไว้กับฉันปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ มีเธอ
ขึ้นจากฝันเมื่อฉันได้แข็งได้แรงนั้นตื่นมาก็รู้ว่ามีบางคนกอดฉันไว้
ลืมเนื้อตลอด
ก็ฉันยังไงที่กอดเธอไว้
ทำไมไม่กอดอ่ะ
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉันถอดชุดเพื่อรุมพลังนั้นไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี
ดีค่ะ
ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี ว่าไงวันชูให้ฉันดูแลเธอ ได้ไหมให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที ก็มีแต่เธอที่แสนดีที่อยู่ด้วยกันอย่างนี้ ไม่ไปไหน
ลงเต้นท่าอะไรเนี่ย
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉัน ถอดชุดเพื่อรุมพลังนั้นไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี
เอ้า
โอเคขึ้น
โอเคในความสุขโอเคในความสนุกอ่ะพี่ยังไปปิดเพลงอ่ะ
แต่ไม่โอเคเรื่อง